โอเคครับก็กลับกันด้วยนะครับผมวันนี้ก็อยู่กับซีรีส์ฟาร์มไปเรื่อย อี พี ที่สองใน Anime Vanguards ครับผมนะไม่พูดพร่ำทำเพลงเหมือนเดิมครับผมขี้เกียจเกินยาวเช่นเคยนะไปรับชมกันเลยว่าใน อี พี นี้จะได้อะไรแต่ปกก็ spoil ไปแล้วนะครับฟรีแลนซ์นั่นเองรอชมกันเลยครับ เปิดคลิปมานะครับผมก็ได้ทำการ อีโว สามตัวละครนั่นเองนะครับเพื่อที่จะเอาไปย่อยให้กับเก้าอี้กินนั่นเองนะก็จะมาจากเรื่องเอ่อของเอ่อบลีชหมดเลยนั่นเองครับมันต้องใช้สามตัวเนาะแล้วผมก็จะย่อยเป็นเจ้าแมวนั่นเองนะครับ นี่นะก็ อีโว ไปครับตัวที่หนึ่งครับผมนะซึ่งพอผม อีโว เสร็จผมก็จะย้าย stat ไปให้ตัวที่เราจะใช้กันเนาะก่อนย่อยนะครับ ตัวที่สองครับ และก็ตัวที่สามครับก็จะเป็นเจ้าตัวนี้นะผมไม่รู้เหมือนกันมันคือตัวอะไร และเราก็ทำการย่อยให้กับเก้าอี้เลยนะครับ นี่นะก็ต้องย่อยทั้งหมดสามตัวก็กดเอาล็อกออกให้ที่เรียบอ่าเป็นที่เรียบร้อยนะ นี่นะครับก็ย่อยเป็นที่เรียบร้อยครับ และนั้นครับผมก็ได้มาดูของ Evo ซึ่งก็ขาดอยู่นะ ผมก็เลยทำการไปลง Boss Event ครับแล้วก็เก็บ ของต่างๆนะครับเพื่อที่จะ Evo เจ้า ไอเซนครับผม นี่นะก็ของครบเป็นที่เรียบร้อยครับก็ Evo ไปเลยครับผม เรียบร้อยครับ Evo เป็นที่เรียบร้อยครับผม และหลังจากนั้นนะครับผมก็เตรียมตัวมาลงหอคอยเพื่อที่จะหาฟรีเลนส์นั่นเองนะครับนะแล้วก็ลงนะครับรอบที่หนึ่งผมจะตัดมาทุกๆห้า wave นะครับไอ้ทุกๆห้าชั้นนะครับรอบที่สิบครับก็ได้ reroll มานะ เออประมาณนี้ครับได้ reroll มาห้านะครับชั้นที่สิบและหลังจากนั้นนะครับผมก็ทำการมาสุ่มตู้เวเทอร์ครับเพราะว่าผม เห็นว่าไม่รู้มันคือ bug หรืออะไรนะครับไปเลื่อนเจอช็อตมาแล้วเขาสุ่มไปแป๊บๆได้มาโกจิต้าห้าตัวนะครับ ซึ่งแต่ผมสุ่มไปสี่แสนนะครับก็ไม่ได้เลยนะครับนะแต่ก็ยังดีนะครับได้บางสิ่งบางอย่างมาที่โชคดีพอสมควรเพราะผมไม่ได้หวังโกจิต้าร้อยเปอร์เซ็นต์ครับมันจะมาก็คือมันมาถ้ามันไม่มาก็ก็ไม่เป็นไรนั่นแหละนะครับประมาณนั้นนะเออนะครับก็นับว่ารอบนี้ผมสุ่มคุ้มแล้วสี่แสนในรอบนี้นะเพราะว่าผมได้สิ่งที่ต้องการ นะครับก็จะเป็นทางด้านของ Shiny นั่นเองนะครับเป็นตัวหน้าตู้นะผมไม่รู้ชื่อเขา นะครับเป็น Shiny ตัวนี้เลยนะครับ แล้วผมก็ทำการมาลงหอคอยต่อในชั้นที่สิบห้านะครับผมนะ แล้วก็ชั้นที่ยี่สิบครับได้ reroll มาเป็นสิบอันเลยนะเออนะครับแล้วก็ต่อไปครับชั้นที่ยี่สิบห้านะครับก็ได้เป็น stat super stat kit นะครับแล้วก็ชั้นที่สามสิบครับก็จะได้เป็น reroll สิบห้าอันนะโอ้โหบอกเลยว่าการลงหอคอยครั้งนี้คุ้มมากๆนะครับ และหลังจากนั้นนะครับผมก็ไปลงแล้วก็ได้ยูฮบัตเป็นที่เรียบร้อยครับจากการันตีนะผมไม่ได้ดวงดีได้นะครับก็ได้การันตีมานะ โอเคนะครับ ก็ตามที่เห็นนะครับผมก็อาจจะพูดเสียงเบานิดนึงนะ เพราะว่านี่มันดึกแล้วนะครับ ก็ผมได้ทำการไปลงเลทจัวบัตนะครับ ก็เป็นตัวการันตีนะ ไม่ใช่สุ่มได้เองนะครับ เอ้ยไม่ใช่ ไม่ใช่แบบดวงดีนะครับ ก็การันตีมานั่นเองนะครับสำหรับยูฮาบัสตัวแรกของเรานะ เดี๋ยว ขอดูหน่อย นี่นะครับ ก็เดี๋ยวผมมาสุ่ม trade ให้มันละกันนะ ตอนนี้ reroll ผมก็มีร้อยกว่านะ เพราะว่าผมเติมพาร์ทไปด้วยนะครับ ก็อะไรมากมายนะ ซึ่งผมพูดตรงว่าผมอาจจะไม่ได้หา buff ลุงให้ยูบัสแล้วนะ เพราะว่าเดี๋ยวอัปเดต spoil trailer มาแล้วนะครับ ตอนนี้ที่ผมกำลังอัดคลิปอยู่เนี่ยนะครับ ก็ What the โอเคนะ ผมได้ตัดฉากที่ผมอธิบายทิ้งนะครับ เพราะว่าตอนนั้นผมตกใจอยู่เนาะ เดี๋ยวผมพากย์เองแล้วกัน ระหว่างที่ผมย้าย stat เดี๋ยวเดี๋ยวผมจะอธิบายนะ ก็คือตอนแรกเนี่ยผมกะไม่หา buff ลุงให้จัวบัตเนาะ เพราะว่าเราต้องการ เพราะมันใกล้อัปเดตแล้วนะ ผมก็เลยแบบ อืม รีบสุ่มแล้วกันแค่บิสก็พอ แต่มันแต่ Ethereal นั่นเองนะ ก็นับว่าเป็นโชคดีไปนะครับ และนั้นก็มา Evo ครับ stat ก็จะเป็น แซด แซด แล้วก็ Z plus นะครับผมนะ Evolution เนี่ยผมนะ เป็น buff Ethereal นั่นเองนะครับชัวบัตของเรานะครับ และหลังจากนั้นนะครับผมก็ได้ลงหอคอยต่อในชั้นที่ สามสิบห้า ครับ แล้วก็สี่สิบครับผมนะ สี่สิบ ก็จะได้ reroll ยี่สิบ อันนะครับ แล้วก็ต่อไปครับ สี่สิบห้า ครับผมนะ ก็จะได้เป็นดาวลุงมานั่นเองนะครับ และก็แล้วผมก็ตอนนี้เราก็ลงมาถึงชั้น ห้าสิบ เป็นที่เรียบร้อยนะครับนะ เพื่อมาหาฟรีเลนนั่นเองนะครับ ซึ่งก็บอกเลยว่าผมเนี่ยลงไปนานมากๆเลยนะ เออ เซตที่ผมใช้ก็ประมาณนี้นะ ช่วงแรกๆตอนไม่มีจัวบัตก็ไม่ได้ใช้หรอกนะครับ อ่ะ เตรียมไป <coughs> มาดูกันนะว่าผมจะได้ร่างใช้นี่ไหมนะทุกคน ถ้าร่างใช้นี่ก็จำมากนะครับ เหมือนเช่นเคยนะ เหมือนจูอาบัส แต่ว่าจูอาบัสเราโชคดีนะได้บับลงมา ผมจะสุ่ม trade ให้ฟรีเลนแบบไม่เอาเวอร์วัง เอาแค่บริสนะครับ เพราะว่าแต่ถ้า buff ลงมาก็เอานะครับ buff อะไรก็ได้ มา สาม สอง หนึ่ง อ๋อ ร่างธรรมดาครับ อ่ะ ไม่เป็นไร โอเค เดี๋ยวกลับไปเจอกันที่ล็อบบี้ แล้วเราไปสุ่ม trade ให้กันเลยดีกว่า let's go ผม โอเคครับผมก็มาที่ร้อยแล้วนะครับ สักครู่นะคุณผู้ชม มา ก็ตอนนี้เนี่ยผมมี สี่หมื่นหกพัน gem นะ เกมก็อัปเดตเต็มทนแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะเก็บ gem เนี้ยไว้สุ่มทางด้านของ อีเวนต์ใหม่เนาะ แล้วก็ โกจิต้าเนี่ยผมก็จะสุ่มเรื่อยๆเลยนะครับ ผมคิดว่าอาจจะไม่ได้เก็บนะครับ ถ้าถ้าสมมติผมเฉยๆนะ ผมอาจจะไม่ได้อัดไงนะครับ มันอาจจะอยู่ในคลิปนี้แหละ ถ้าผมได้นะครับ ถ้าผมได้นะ แต่อาจจะไม่ได้อัดช่วงนี้สุ่มนะครับ หรืออาจจะอัดก็ได้ถ้า ผมเก็บเป็นล้านอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ แต่ช่วงนี้ก็ไม่ได้ เอ เอฟ เค นะ ผมมาเก็บ ไอ้พวกนี้ก่อนนะครับ เพราะเดี๋ยวเราจะต้อง เตรียมตัวสำหรับอัปเดตใหม่เนาะ อืม ผมก็ไม่ค่อยได้ เอ เอฟ เค เท่าไหร่หรอก อ่ะ ของ Evo Freelance นะครับ ฟรีเลน อุ้ย ร้อยเปอร์เซ็นต์ เหมือนกันนะ อ่ะ เรา Evo ได้เลยนะครับ ก็เก็บเทคดาวหนึ่งพันใช้หมื่นหนึ่งนะครับ แล้วก็ อ๋อ มันไม่ใช้ดาวนะ มันใช้แค่อันนี้เนาะ เออ นะครับ อ่ะ เดี๋ยวเรามาสุ่มเทรดให้ฟรีเลนซะหน่อย มี ร้อยหกสิบ โลเลยนะผู้ชมนะ เออ ฟรีเลนนะ ฟรีเลน อ่ะ เดี๋ยวนึง เพื่อความง่ายเดี๋ยวเวลาเราเปลี่ยนเซิร์ฟอะไรพวกนี้เนาะ ก็ อันนี้ผมก็ขอข้ามมาภาคเลยแล้วกันนะครับ ก็ย้ายไปทั้งหมดสามเซิร์ฟนั่นเองนะครับ ก็เสียทั้งหมดสามสิบ reroll ครับ ได้เป็น buff โซล่านั่นเองนะครับ ขอข้ามเลยนะ จะได้ไม่เสียเวลานะผู้ชมนะครับ นะ แล้วก็อันนี้ผมพูด อันนี้ก็ Evo ไปนะครับ ก็คือเดี๋ยวต่อไปเนี่ย ช่วงนี้ผมจะไม่ได้อัดนะครับ ก็คือเป็นทางด้านของไปลงพารากอนนะครับ นะ หลังจากนี้น้องผมไม่ได้อัดเอาไว้นะครับ เดี๋ยว ทุกคนจะเห็นแล้วแหละ เออ ผมพูดแต่ไม่รู้ ต่อไปเป็นฉากถ่ายปิดคลิปเนาะ เออ นะครับ ก็ แล้วผมขอพูดไว้เลยว่า คลิปนี้ลงวันจันทร์นะครับ ผมลืมไปในคลิปผมพูดว่า เจอกันอีกทีอัปเดตหน้าเนาะ ก็คือ เอ้ย เดี๋ยวผมตัดช็อตออกแล้วเดี๋ยวพูดตรงนี้ละ ซึ่งเกมก็น่าจะอัปเดตวันจันทร์นะครับ ก็คือคลิปนี้ปล่อยไป <laughs> ก็ ก็อัดต่ออยู่ดีนะครับ เออ ประมาณนั้นแหละนะครับ โอเคนะ ก็ เจอกันอัปเดตหน้าครับ เออ เดี๋ยวผมตัดจบตั้งแต่ตอนนี้เลยนะ ก็ หลังไมค์ผมก็ลงนู่นลงนี่ไป ก็ว่ากันไปนะครับ นะ ประมาณนี้ครับ เจอกันอัปเดตถัดไปครับผม แล้วก็ เอ่อ ขอบคุณทุกคนที่รับชมครับ ถ้าใครชอบอย่าลืมกดไลค์ กด subscribe หรือกดแชร์ผมด้วย สวัสดี สวัสดีครับ บ๊ายบายครับผม เจอกันครับ